ฟังธรรมประมาณถึงสิบโมงประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะ จะได้นักศึกษาจะได้ปัญญากลับไปนะ อันนี้พูดเรื่อง อีกเรื่องเดี๋ยวก็ฝากนะ วัยรุ่นนี่ปัญหาของวัยรุ่นคือปัญหาอะไร เนี่ยอายุขนาดนี้ปัญหาอะไร อาตมาเคยผ่านการเป็นวัยรุ่นมาแล้ว ปัญหาอะไรรู้ไหม คงไม่ต่างกันเท่าไหร่แล้วเพราะกิเลสมันสากลความรัก ใช่ไหมอยากมีแฟนมีแฟนโดยเฉพาะผู้หญิงจะมีอยากก็มีแฟนนะอันนี้ฝากไว้ หลวงพ่อไม่เคยคิดจะมาบวชเลยนะ หลวงพ่อไม่เคยคิดจะมาบวช ตั้งใจสะสมเงินทองหลวงพ่อพันเตพูดถึงบัญชาพูดถึงแล้วหาเงินหาทองหาบ้านหาทุกสิ่งทุกอย่างแต่อาตมาหาได้แล้วอาตมาถึงว่าโอ้จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้นี่คือความรักคือมันไม่ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็น อาตมาตัดสินใจที่มาบวชได้เพราะอาตมา ไปที่สันติอโศกคือเป็นสาขาใหญ่ของของที่นี่ของสีมาอโศกเป็นสาขาใหญ่อยู่ที่กรุงเทพนะ ทางปากทางไปทางเขตหญิงอ่ะเขามีเขตหญิงเขามีกั้นเขตชายเขตหญิงเขามีป้ายเขียนว่าความรัก ตอนอาตมายังเป็นหนุ่มอยู่นะสามสิบกว่าปีที่แล้วเนาะ เขาเขียนป้ายว่าความรักคือสวนดอกไม้ที่สวยงาม แต่ ต้องลดด้วยน้ำตา เข้าใจไหม อาตมาชัดเจนฟังแล้วชัดเจนเพราะอะไรเพราะถ้าเห็นพ่อเห็นแม่เห็นพี่น้องเห็นเพื่อนฝูงมีปัญหาเรื่องความรัก เมื่อประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วนะยังหนักขนาดนั้นนะปัจจุบันเป็นยังไงอะ มีข่าวทางโทรทัศน์ทีวีหนังสือพิมพ์วิทยุ เรื่องศีลข้อสามเรื่องความรักมากฆ่าฆ่ากันตายเพราะ เรื่องความรักเยอะนะแต่มาฝากข้อคิด <coughs> ฝากข้อคิดว่า ฟังผู้รู้บอกว่าความรักเหมือนไอติม รักนานๆเหมือนอะไร ไอติมละลาย <laughs> ท่านจันเนี่ยท่านจันเศรษโธอ่ะท่านบอกว่าความสุขที่เกิดจากความรักเท่ากับความกว้างของถนน ถนนกว้างเท่าไหร่ ไม่เกินร้อยเมตรอ่ะเต็มที่ใช่ไหม ความสุขที่เกิดจากความรักเท่ากับความกว้างของถนนความทุกข์ที่เกิดจากความรักเท่ากับ ความยาวของถนนถนนยาวเท่าไหร่อ่ะ นู่นไปถึงมาเลเซียสิงคโปร์ไปถึงยุโรปนู่นอเมริกาไปปักกิ่งเลยนะ infinity เนาะ นั้นนักศึกษาอยากจะ อยากจะมีความสุขนะก็หาพยายามเป็นโสดให้นานที่สุด ให้ถ้าอดไม่ได้ ให้แต่งงานผู้ชายไม่เกินไม่ ไม่ต่ำกว่าสามสิบ ผู้หญิงไม่ไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าคนที่แต่งงานช้าคนนั้นประสบปัญหาเรื่องการหย่าร้างจะน้อย คนที่แต่งงานเร็วการหย่าร้างจะสูงนะ ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดในในในฐานะที่อาตมาเคยผ่านประสบการณ์ความ ความรักมาก่อนนะ ความรักเหมือนไอติมรักนานๆเหมือนไอติมละลายนะ พระเจ้าบอกว่าความรักคือความทุกข์รักร้อยทุกร้อยรักสิบทุกสิบรักหนึ่งทุกหนึ่งถ้าไม่รักเลยไม่ต้องทุกข์แต่รักแบบเพื่อนฝูงพี่น้องรักครูบาอาจารย์นี่อนุญาตให้รักได้นะแต่รักแบบเป็นสามีภรรยามันเป็นความทุกข์ พระเจ้าบอกปุตโตคีเวธนังปาเตสามีภรรยาหัตเถ พระเจ้า คนที่ใครพ้นสามบ่วงนี้ได้จะจะมีความสุขปุตโตคีเวคือบุตรรัดคอ มีลูกมีมัดเหมือนมีบ่วงมามัดคอ มีสามีภรรยาเหมือนมีบ่วงมามัดมือ มีทรัพย์สมบัติเยอะๆมามัดขา ใครที่พ้นสามบ่วงได้ย่อมอยู่เป็นสุขนะให้ฝั่งนักศึกษานักศึกษาเพียงคิดคิดตามคิดตามมันจริงไหมลองทบทวนคิดถึงพี่พี่น้องน้องเราครอบครัวเราเพื่อนฝูงเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะก็ฝากนักศึกษาทุกคน พยายามนะพยายามรักษาศีลห้า ไม่ไปติดอบายมุข แล้วก็กินอาหารมังสวิรัติซึ่งราชภัฏ หน้าราชภัฏนครราชสีมาได้เปรียบกว่าที่อื่นนะเพราะมีหน้ามีร้านอาหารมังสวิรัติอยู่ตรงหน้ามหาวิทยาลัยเลยนะ โดยเฉพาะยิ่งอาตมามาเช้าเห็นพวกเรามหนึ่งแต่ว่าไม่แต่ว่าแปดเอ้ปีหนึ่งไม่แต่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนั้นนักศึกษาสามารถไปกินได้ทุกวันเลยจนจบปริญญาตรีถึงปีสี่ได้เลยได้เปรียบกว่าเขา น่าฝากนักศึกษาทุกคนนะไปกินอาหารมังสวิรัติอย่างน้อยวันเกิดเราเป็นการต่ออายุให้ตัวเองอาทิตย์ละหนึ่งวันถ้าไม่ได้นะถ้าได้ทุกวันยิ่งดีนะแต่มาฝากหลวงพ่อให้ให้พรนักศึกษาเพียงประมาณนี้นะเจริญธรรม
คนเราเจอกันเพื่อจากพบกันเพื่อพราก ไม่จากกันตอนเป็นก็จากกันตอนตายไม่จากกันตอนสายก็จากกันตอนค่ำ นักศึกษามาตอนเช้าประมาณแปดโมงตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆเจอกันแล้วก็ต้องจากพบกันแล้วก็ต้องพราก และจากกันตอนนี้คือจากกันตอนเป็น และสุดท้ายก็ต้องจากกันตอนตาย นั้นมาพบปะเจอเจอกัน อาตมาไม่อยากจะให้ สิ่งที่ อาจารย์พุทธิพงศ์ท่านได้เสียสละ นำพานักศึกษาซึ่งเชื่อว่าเป็นลูกศิษย์ที่รักของท่านนะ ถ้าไม่ใช่เป็นลูกศิษย์ที่รักของท่านคงไม่นำพานักศึกษามาณสถานที่เช่นนี้ ฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่มีภูมิปัญญาเขาจะนำพาลูกศิษย์ ไปเติมศีลเติมสติเติมสมาธิเติมปัญญา นี่คือครูบาอาจารย์ที่มีภูมิปัญญา ฉะนั้นอาตมาอยากจะกำชับนักศึกษา คนเราเนี่ยนะ ถ้าไม่ได้ทำบุญ ร่วมกันมา ที่เขาบอกว่าทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันน่ะ จะไม่ได้มาพบปะเจอเจอกัน ฉะนั้นเราได้มาพบปะเจอเจอกันเพียงเวลาไม่กี่ชั่วโมง แต่สิ่งที่ ดีๆที่ประทับใจ ก็คงจะมี เกิดขึ้นกับนักศึกษา ส่วนสิ่งที่ ไม่น่ายินดีไม่น่าประทับใจ ก็คงจะมีนะ เพราะว่าคนเราต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจ นักศึกษา ได้มากินอาหารมังสวิรัติ ได้มากินก๋วยเตี๋ยวได้มากินข้าวมันไก่เจ บางคนก็โอ้โหนี่แหละคืออาหารที่สุดเลิศเลอสุดประเสริฐอาหารบุญแท้ๆแต่บางคนก็แทบจะกินไม่ลงอะไรอย่างเงี้ย คนที่กินไม่ลงเนี่ยบอกตามตรงนะไม่ใช่คนมีบุญ ไม่ใช่คนมีบารมี คนที่ แตะปุ๊บโอ้โหนี่ใช่เลย จะอีกกี่ชาติกี่ชาติก็จะกินอาหารชนิดนี้ นี่ให้รู้เถอะว่าเป็นคนที่มีบุญบารมี คนที่มีบุญบารมีคือคนแบบนี้ พอกินอาหารเจอาหารมังสวิรัติจะบอกนี่แหละคืออาหารของฉัน เนี่ยคนมีบุญคนมีบารมี นั้นอาจารย์ท่านเสียสละนำพานักศึกษา นักศึกษาตั้งสองร้อยกว่าชีวิตมีอาจารย์มาคนเดียว จริงๆน่าจะมีอาจารย์สักสิบคนใช่ไหม ว่าทำไมมีอาจารย์พุทธิพงศ์มาคนเดียว เนี่ยนี่ต้องบอกตรงๆว่าแสดงว่าอาจารย์ดีมีน้อยนะเนี่ย นี่ต้องตำหนินะ คนไทยเนี่ยแปลกนะ เขาบอกว่า คนดีเนี่ย มักนิ่งใบ้ นะของจริงมักนิ่งใบ้ ของพูดได้มักไม่จริงเขาพยายามที่จะประดิษฐ์วาทะ คนที่ชอบพูดตำหนิวิพากษ์วิจารณ์ เขาจะบอกเนี่ยถ้าเป็นพระก็เป็นพระไม่ดี ถ้าเป็นอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ไม่ดี ถ้าอาจารย์ดีของเขาก็คือว่าชื่นชมยกยอปอปั้น พระดีก็คือชื่นชมยกยอปอปั้นไม่พูดตำหนิไม่พูดติงไม่พูดเตือน ชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์นี่คือหายนะ นี่คือลางบรรลัย ฉะนั้นอาตมา ขอชื่นชมนะอาจารย์พุทธพงศ์ที่นำพานักศึกษามา และนักศึกษาดูเลยว่าอาจารย์ดีเนี่ยไม่เอาใจเรา อาจารย์ดีนะจะไม่เอาใจเราและจะตำหนิเราและตำหนิเราอีก และจะขัดใจเรานี่คืออาจารย์ดี แต่ถ้าอาจารย์คนไหน ยกยอปอปั้นชื่นชม เอาแต่ชื่นชมยกยอปอปั้นกลัวลูกศิษย์ไม่รัก ไอ้นั่นถือว่าลูกเป็นอาจารย์ที่ไม่ดีนะเนี่ยแต่มาต้องพูดตรงๆฉะนั้นมาตรงนี้แล้วนักศึกษาระยะเวลามากน้อยไม่สำคัญ มันสำคัญที่ความรู้สึกสำนึกฝึกตนของนักศึกษา ฉะนั้นได้มาฟัง ฟังแล้วอย่าทิ้งไว้ตรงนี้นะ ฟังธรรมแล้วต้องเอาไปทำ อย่าฟังธรรมแล้วทิ้งไว้ที่นี่ ฉะนั้นนักศึกษาบอกเอ๊ะท่านบอกอย่าให้พรทำไมไม่ให้พรสักที ทำไมท่านไม่สวดอ่ะอภิวาทนสีลิสะนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังโอ้นักศึกษาก็พนมมือ แล้วก็ลูบใช่ไหมเนี่ยชอบลูบ ลูบปุ๊บ ศีลสมาธิพรเนี่ยมันตกอยู่ที่นี่หมดเลย มันไม่ไปกับนักศึกษานี่พูด พูดแบบเป็นมุกอะนะแต่จริงๆไม่ใช่ พรมันไม่เกิดจากปากพระให้ พรมันเกิดจากการปฏิบัติของนักศึกษา จริงอยู่พรเกิดจากปากพระ อาตมาพูด แสดงธรรมะชี้ทุกข์ชี้โทษชี้ภัยนักศึกษาได้ฟังแล้ว นักศึกษาเอาไปประพฤติปฏิบัตินั่นแหละคือพร แต่ถ้านักศึกษาฟังแล้วไม่เอาไปประพฤติปฏิบัติเลย ให้ไปกินเจกินมังสวิรัติในวันเกิดวันพระก็ไม่เอาไปปฏิบัติไอ้นี่พรไม่เกิดนะแต่ถ้านักศึกษาเอาไปทำปุ๊บพรเกิดทันที พรคือความประเสริฐจะเกิดทันทีเมื่อเราคิดดีพูดดีทำดี แต่พร จะไม่ประเสริฐจะไม่เกิดถ้านักศึกษาฟังแล้วไม่นำเอาพาไปประพฤติปฏิบัติ เคยอย่างไรก็เหมือนเดิมฉะนั้นกลับไปในนักศึกษานะต้องเปลี่ยนแปลงนะ ขี้เกียจก็ต้องขยัน ชอบนอนดึก ก็นอนแต่หัวค่ำเล่นเน็ตเล่นเฟซบุ๊กทั้งคืนทั้งอะไรอย่างเงี้ยไปเลิก กำหนดเวลาให้ตัวเองเล่นเท่านี้พอ พ่อแม่เคยให้เงินสองร้อยใช้ร้อยห้าสิบพอเหลือห้าสิบถ้าใช้ได้น้อยกว่านั้นอีกยิ่งดี เนี่ยความประเสริฐจะเกิด ต้องรู้จักคำว่าพอเพียงอาตมาไม่ใช้เงินสักบาทเดียว ยังอยู่ได้นะเนี่ยไม่มีเงินสักบาทเดียว บวชมาสิบสามปีแล้วไม่มีเงินสักบาทเดียวอยู่ได้กินมื้อเดียว นะ แล้วร่างกายแข็งแรงด้วย นั้นอาตมาฝากนักศึกษาตรงนี้ อยากได้พร ไม่ทำดีนั้นมีมาก ดีแต่อยากหากไม่ทำหน้าขำหนอ อยากได้ดีต้องทำดีอย่ารีรอดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเลย อยากได้พรต้องทำดีมีศีลสัตย์ มันฝึกหัดพัฒนาอย่านิ่งเฉย ฟังธรรมแล้วเอาไปทำ อย่าละเลยฝึกให้เคยทำแต่ดีมีพรจริง ฉะนั้นนักศึกษา ฝึกคิดพูดทำแต่ดี นั่นแหละคือพรคือความประเสริฐ นั้นกลับไปถือศีลห้า ลดละเลิกอบายมุขกินมังสวิรัติ และย้ำน้ำเหล้าเป็นน้ำเลวน้ำร้ายน้ำฉิบหายน้ำบัดซบน้ำบัดสีน้ำอัปรีน้ำกาลีน้ำจันไร อันสุราเมรัยใครเสพติดพาชีวิตมืดมนจนฉิบหายหนึ่งสินทรัพย์นั้นพลันวอดวายสองอาจตายด้วยทะเลาะเพราะความเมาสามต้องเจ็บป่วยด้วยโรคาพยาธิสี่คนตำหนินินทาพาอับเฉาห้าหน้าด้านหนักหนาเวลาเมาหกโง่เขลาปัญญาหดหมดสิ้นเอ่ยนั้นต้องตอกย้ำเรื่องนี้ให้จงหนักนักศึกษา เพราะน้ำเหล้ามันทำร้ายทำลายคนให้เสียผู้เสียคนเสียอนาคตมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วนั้นต้องหลีกเว้นให้ได้เด็ดขาด บุหรี่ก็เหมือนกัน มาเลิกสูบบุหรี่กันเถิดประเสริฐแท้บุหรี่แย่หนักหนาไม่น่าสนบุหรี่คือผีร้ายทำลายคนบุหรี่หลีกพ้นให้ไกลอย่าใยดีบุหรี่คือสารพิษฤทธิ์แรงร้ายบุหรี่ฆ่าคนตายกลายเป็นผีบุหรี่คือซาตานผลาญชีวีบุหรี่คือขี้หรืออาจมอย่ารมควัน และนักปราชญ์ท่านบอกนี่ต้องย้ำนะ บุหรี่คือมวลใบยาสูบที่ปลายข้างหนึ่งลุกโชนแต่อีกปลายข้างหนึ่งเสียบอยู่ที่ปากของไอ้งั่ง เนี่ยจำไว้นะนักศึกษานะต้องจำไว้ใส่ใจให้จงหนัก มาเลิกหวยกันเถิดประเสริฐแท้ เนี่ยหวยนี่มันแย่นะ หวยเนี่ยมันมาจากหอหีบวอแหวนยอยักษ์หายนะวอดวายย่อยยับ หวยเหล้าบุหรี่คือ ผีกินคนทำให้ยากจนเป็นคนเหลวไหล ทรัพย์สินชิบหายร่างกายเป็นภัย ใครหลีก พ้นหลีกเว้นได้ จะร่ำรวยเอ่ยหรือจะปลอดภัยเอ่ย อาตมาฝากสิ่งเหล่านี้เพื่อจะตอกย้ำผนึกแน่นในชีวิตจิตวิญญาณของนักศึกษาจะอีกกี่ชาติกี่ชาติก็จะไม่แตะต้องเหล้าจะอีกกี่ชาติกี่ชาติก็ไม่แตะต้องเหล้า และจะอีกกี่ชาติกี่ชาติก็จะขาดธรรมะไม่ได้ จำไว้นะนักศึกษานะก็ขออนุโมทนานะอาจารย์พุทธพงศ์ และนักศึกษาที่ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกๆคนในการมาครั้งนี้ถือว่าเป็นมงคลอันประเสริฐอันดีเลิศไปแล้วก็อย่าไปรับให้กลับคืนมา โดยเฉพาะพันเตท่านชวนแล้วนะวันเสาร์ท่านนักศึกษาอยากจะทำบุญให้กับพ่อกับแม่พาท่านเข้าวัดฟังธรรมให้ท่านมีศรัทธาให้ท่านมีศีลให้ท่านมีจาคะให้ท่านมีปัญญาก็ขอให้เดินทางกลับหรือไปตรงไหนไม่รู้นะเมื่อกี้บอกว่าจะไปวัดโดยปลอดภัยและสวัสดิภาพทุกผู้ทุกคนเจริญธรรม อ่ากราบลาเลยนะสามครั้ง เสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันแล้วรับหนังสือกลับ อาจารย์ เดี๋ยวนักศึกษามาตรงนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามามาถ่ายรูปกันนิดหนึ่ง แล้วก็รับหนังสือถ่ายรูปเป็นที่ระลึก เดี๋ยวจะเอาไปเผยแพร่ให้เขาได้รู้ว่าโอ้โหมีนักศึกษาจำนวนหนึ่งที่สนใจ เอามาเลย โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยเข้ามาเลย